เอาไอ้นี่สิ เอาเอานักโทษชายทักษิณนะมายืนแจกริบบิ้น
มายืนแจกใช่เออทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองหน่อย
เออ
นะเห็นลูกลูกบอกว่าแหมเสียดายพ่อไม่มีโอกาสไปสักการะ
ไอ้อย่างเงี้ย นี่แหละ
นี่แหละทำเพื่อท่าน
ได้โอกาสแล้ว
ใส่ชุดนักโทษแล้วก็มายืนแจกมายืนแจกนะเออ่
เออเออ ใช ทุกคนจะได้ตื่นเต้นด้วย เออ นักโทษชายได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง ได้ยินว่าอยู่ดีกินดีข้างในไม่ใช่หรือ มีเพื่อนเออ
กว้างขวาง
กว้างขวาง
อยู่ในที่กว้างขวาง
อยู่ในที่กว้างขวาง กี่ไร่นะ
อ๋อประมาณห้าไร่คนเดียวอ่ะ
ห้าไร่คนเดียว แล้วก็ทำใหม่ห้องใหม่อะไรใหม่ แม่บ้านสองคนไปทำกับข้าวให้ทานด้วยเออมีหน้าลูกลูกลูกกับเมียเข้าไปทีไรถือแต่กระเป๋านะ
อืม
ไม่เห็นถือกระตังกระติกเป็นตังเป็นโตอะไรเลย
เออปกติคนไปเยี่ยมนักโทษเนี่ยนะมันต้องมีอาหารพิเศษจากบ้านไปสักมื้อหนึ่ง
มันต้องถือพลุงพลังเออ ใช่แบบว่าต้องจัดเต็มอ่ะ
อ่า
เต็มที่เลยอ่ะแต่นี้ไม่มีเลย
เออ
อ๋อมีแม่บ้านสองคน แม่บ้านสองคนที่บินไปด้วยอ่ะ
อ๋อที่บินเครื่องบินส่วนตัวไปวันนั้นนะนะอ่า
ใช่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 ไปด้วยไปด้วยแม่บ้านไปด้วยนะฮะแล้วก็เอ่ออยู่อยู่ที่กว้างขวางก็สบายดีมายืนแจกริบบิ้นเถอะเออหรือไม่ก็ออกตังค์ทำริบบิ้น ให้เมียออกตังค์ทำริบบิ้น แล้วก็แจกไม่จำไม่จำกัดจำนวนเลย
เออให้ลูกมานั่งพับด้วยพับเป็นหรือเปล่าวะ
เออไม่เป็นแต่ว่า act act art act art ได้ act art ได้เออในคุกมีแม่บ้านส่วนตัวได้ด้วยหรือมี เออมีโทรศัพท์ด้วย <laughs> นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน มีเพื่อนนอนด้วยเออมีเพื่อนนอนด้วย อ่าทีนี้เรามาดูคุณทักษิณนะคะ วันนี้ตอน สิบโมงนะคะ ไปที่แอดสิบเนาะที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ นี่เป็นครั้งที่ สิบสองของการเยี่ยมญาติบ้านนี้ก็นับชิบหายเลย <laughs> ปีนึงไม่ต้องนับหรอก
ฉีกปฏิทิน
<laughs> ฉีกปฏิทินคงกา เอา
เออ
คงกากระบาทุกวัน ก็จะมีนี่มี มีสองคนสามีภรรยา ลูกสาวนะ มีลูกสาวกับสามี คนนี้ที่ตอนแรกกะกะว่ากะว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคอ่าเป็นทายาทเป็นนายกคนต่อไปอ่าก็ทักทายกลุ่มคนเสื้อแดงที่แปลงร่างกายเป็นเสื้อดำไปพักนี้ก่อนอ่ะขอถ่ายรูปเซลฟี่ตลอดนะเห็นเซลฟี่ทุกครั้งเลยนะ
ทายาทอ่า
พอแล้วเดี๋ยวออกมานะคะ อ่านี่ก็มากับสามีนะคะ พร้อมกับวิญญาตทนายประจำตัวนะคะอ่าค่ะค่ะจับไม้จับมือเอาละสวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าทักทายเลขาหน่อยอ่าเข้าประตูไปเยี่ยมพ่อ พินทองทาเนี่ยวันนี้มากับสามีนะคะ แล้วก็ทักทายเสร็จแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนเข้าไปในเรือนจำ สิบเอ็ดนาฬิกาสองคนสามีภรรยาเดินออกมานะคะ ก็หลังจากเยี่ยมคุณทักษิณที่เรียบร้อยแล้ว คือสามีอ่ะพงคุณพงเนี่ยเป็นคนบอกว่าคุณพ่อบอกว่าปรับตัวได้แล้ว บอกว่าอีกแป๊บเดียวจะสองเดือนแล้วคราวที่แล้วบอกว่าเดือนกว่าแล้ว
อืม
คือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวนับวันเดือนปีอ่ะเออบอกอีกอีกอีกแป๊บเดียวก็จะสองเดือนแล้ว ก็มีความดันเล็กน้อย วันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็จะเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ได้คุยกับทักษิณหรือเปล่า บอกว่าไม่ได้คุยกันเลย มาเยี่ยมคุณพ่อตามปกติ ส่วนระหว่างอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณทักษิณได้ช่วยงานอาสาของเรือนจำอะไรไหมเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการพูดอะไรกันเป็นที่พิเศษยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันแต่ยืนยันว่าคุณทักษิณปรับตัวได้ดีนักข่าวถามถึงว่าถึงช่วงเวลาเลือกตั้งใหญ่แล้วเนี่ยสนใจลงเล่นการเมืองไหมคุณพงษ์ยิ้มไม่ตอบนะคะจากนั้นก็ยกมือไหว้พี่น้องแสดงที่มารอแล้วก็เล่าอาการความอยู่ของทักษิณให้คนแสดงฟังป้าแต๋วเจ็ดสิบแปดปีมาจากกำแพงเพชรป้าหลินแปดสิบปีมาจากสมุทรปราการก็ขอถ่ายภาพเป็นกำลังใจระหว่างกันป้าแต๋วบอกว่ามาให้กำลังใจหลายวันแล้วล่ะวันนี้จะกลับกำแพงเพชรได้คุยกับพินทองทาถามถึงทักษิณพินทองทาบอกว่าพ่อปรับตัวได้ส่วนจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ต้องรอก่อนตามระยะเวลาอย่างไรก็ตามพ่อก็ฝากขอบคุณเสื้อแดงทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมาบรรยากาศกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจนะคะช่วงหลังมีน้อยลงค่ะเปิดเครื่องเสียงประกอบดนตรีก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะก็จางหายไปนะคือขออนุญาตเล่านะคะคือคุณคุณทักษิณอยู่ในพื้นที่อะไรนะพื้นที่ส่วนหนึ่ง
อ่า
ที่ติดระหว่างคลองเปรมกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่ใหญ่มาก
แล้วก็มีการปรับปรุงรีโนเวทใหม่
ใหญ่มาก ปรับปรุงรีโนเวทให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะให้กว้างขวางใหญ่โตอ่ะอืมให้สำหรับที่จะเดินเหินไปมาได้แล้วก็มีแม่บ้านทำอาหารไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะคุณคุณผู้บัญชาการราชทัณฑ์ต้องอธิบายนะเพราะว่าผู้นี้ก็ไม่เคยถืออาหารเข้าไปเลยอ่ะ
อืม เออซึ่งผิดปกติอ่ะ
ซื้อ เออ
นะผิดปกติเมื่อก่อนนี่เราผมก็เคยไปเยี่ยมนะเออคนในเรือนจำอะนะ
อืม ฉันฉันฉันเยี่ยมเพื่อนเพื่อนเรานี่แหละ
เนี่ย สมัยก่อนน่ะถือปิ่นโตไปนะหรือใส่ถุงเขาอู้เขาต้องค้นนะเพราะเขากลัวมียาเสพ่ติดมีอาวุธอะค้นแบบเราโอ้โหค้นทะเละเลยกับข้าวกูนี่นะ
เออ เขาต้องค้นใช ใช่ ใช่
แต่ว่าเพื่อระเบียบเขาเป็นอย่างนั้นแต่นี่อย่างพี่ปองบอกไม่เห็นถือถุงอะไรเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่ ไม่มีอาหารการกินอะไรเข้าไป้ข้างในเลยก็มีคนเล่าให้ฟังก็มีแม่บ้านสองคนทำอาหารให้
โอ เออ
เอ๊ะต้องถามคุณทวีสิคุณทวีน่าจะรู้ดีเนาะ
อืม
เออ
ทวีถัดส่อง
คุณทวีสอดส่องน่าจะรู้ดี
อ่ะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามระเบียบนะครับคุณ
จ้า
ปองนะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง